สวัสดีค่ะ เพื่อนๆข้าราชการทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะคะ สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือนให้แก่ข้าราชการ และลูกจ้างประจำ การปรับเงื่อนไขนี้หลักๆก็คือ เพื่อนๆจะสามารถเลือกที่จะขอรับเงินเดือนจากหนึ่งรอบเป็นสองรอบได้ค่ะ ตามความสมัครใจนะคะ ดังนั้นเพื่อให้เพื่อนๆข้าราชการและลูกจ้างประจำได้รับทราบเงื่อนไข หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเดือน รวมถึงเพื่อนๆที่ประสงค์จะขอรับเงินเดือนเป็นสองรอบ ต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คงสงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมอยู่ๆจึงต้องมีการปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือน สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง มีคำตอบให้ค่ะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง โดยกรมบัญชีกลางกำหนดหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และรายละเอียดในการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการ และลูกจ้างประจำ โดยแบ่งจ่ายเป็นสองรอบ เพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน และพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้แก่ข้าราชการนั่นเองค่ะ แล้วการปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือน จะมีผลกับข้าราชการทุกประเภท ทุกหน่วยงานหรือไม่ ขอตอบว่าไม่ใช่นะคะ จะมีผลเฉพาะในส่วนของข้าราชการและลูกจ้างประจำที่สังกัดอยู่ในส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการจ่ายตรงเงินเดือน หรืออยู่ในระบบ e-payroll เท่านั้นค่ะ ซึ่งจะไม่ครอบคลุมถึงผู้รับบำนาญ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ทหารกองประจำการ พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราว และจะไม่ครอบคลุมถึงข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการจ่ายตรงเงินเดือน เช่น องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น องค์กรอิสระเป็นต้นนะคะ เพื่อนๆมาฟังกันต่อนะคะ ว่ามีการปรับเงื่อนไขอย่างไรบ้าง การจ่ายเงินเดือนจะมีสองรูปแบบดังนี้ค่ะ รูปแบบที่หนึ่ง จ่ายเดือนละหนึ่งรอบ ในวันทำการ ก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือน สามวันทำการค่ะ รูปแบบนี้ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ การจ่ายเงินเดือนแบบเดิมนั่นเองล่ะค่ะเพื่อนๆ ส่วนรูปแบบที่สอง แบ่งจ่ายเดือนละสองรอบ รอบที่หนึ่ง จะจ่ายทุกวันที่สิบหก แต่หากวันที่สิบหกในเดือนนั้น ตรงกับวันหยุดราชการ จะเลื่อนมาเป็นวันทำการก่อนวันที่สิบหกค่ะ รอบที่สอง จะจ่ายวันทำการก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือน สามวันทำการ การกำหนดจ่ายของรอบสองนี้จะจ่ายในวันเดียวกันกับรูปแบบที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆคะ การแบ่งจ่ายเงินเดือนสองรอบ จะนำเอาเงินเดือนรวมกับเงินอื่นๆในลักษณะเดียวกัน หักรายการเงินหักและหนี้ ได้แก่ เงินที่กฎหมายกำหนดให้หักจากเงินเดือน เช่น ภาษีหักหน้าที่จ่าย เงินสะสมกบข เงินสะสมกสจ กยศ และเงินที่ไม่มีกฎหมายกำหนดให้หักจากเงินเดือน ซึ่งข้าราชการและลูกจ้างประจำยินยอมให้หัก เพื่อชำระแก่สหกรณ์ออมทรัพย์ และสวัสดิการต่างๆ หรือชำระตามข้อผูกพันกับทางราชการ หลังจากหักแล้วจะได้เงินเดือนคงเหลือสุทธิ นำไปแบ่งครึ่งเท่ากันเป็นสองส่วน สำหรับจ่ายเงินสองรอบ รอบละเท่าๆกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆข้าราชการและลูกจ้างประจำที่สังกัดอยู่ในส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการจ่ายตรงอยู่ หากสนใจอยากรับเงินเดือนสองรอบ ในครั้งแรกนี้ สามารถยื่นแบบแสดงความประสงค์ที่ส่วนราชการของตนเอง โดยใช้แบบฟอร์มตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะคะ การยื่นจะแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆข้าราชการ ให้ยื่นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการบันทึกในระบบ e-payroll ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเพื่อนๆ ลูกจ้างประจำ ให้ยื่นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการบันทึกในระบบ e-payroll ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหากเพื่อนๆ ประสงค์จะรับเงินเดือนหนึ่งรอบเหมือนเดิม ไม่ต้องยื่นแบบแสดงความประสงค์แต่อย่างใดค่ะ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆ ที่ประสงค์จะรับเงินเดือนหนึ่งรอบเหมือนเดิม ไม่ต้องยื่นแบบแสดงความประสงค์นะคะ เนื่องจากการรับเงินเดือนหนึ่งรอบ หรือรับเงินเดือนสองรอบ เป็นไปตามความสมัครใจค่ะ การจ่ายเงินเดือนสองรอบสำหรับข้าราชการ เริ่มเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่ง วันที่ สิบหก และรอบที่สอง วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนลูกจ้างประจำ เริ่มเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า และรอบที่สอง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อนๆที่รับเงินเดือนสองรอบอยู่ ต้องการเปลี่ยนเป็นรับหนึ่งรอบ หรือรับเงินเดือนหนึ่งรอบอยู่ ต้องการเปลี่ยนเป็นรับสองรอบ สามารถขอเปลี่ยนแปลงได้ปีละหนึ่งครั้งค่ะ สามารถยื่นแบบกรณีขอเปลี่ยนแปลงความประสงค์เดิม ที่ส่วนราชการของตนเอง วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมของทุกปีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเงื่อนไข หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเดือนให้แก่ข้าราชการ และลูกจ้างประจำที่สังกัดอยู่ในส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการจ่ายตรงเงินเดือน หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆท่านอื่นๆ ฝากกดแชร์ และกดไลค์ กดติดตามสำนักงานคลังจังหวัดลำปางด้วยนะคะ หากมีข้อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อกลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดลำปางค่ะ